โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกไปแรกมาที่เวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลลีกตุรกีแทร็บซอนสปอร์เปิดบ้านเจอกับชีวาสปอร์ครับแทร็บซอนมี 24 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 6 เกมล่าสุด เปิดบ้านถล่มอันตันยาสปอร์มา 5-0 นะครับสภาพทีมไม่มีสเตฟานซาวิดประกันหลังตัวเก่าที่ยังเจ็บตัวหลักๆก็จอห์นลุนสตัมนะครับเอ็นวากัมเม่เอดินวีซ่ากองหน้าเป็นซิมอนเบนซ่ากองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับชีวาสปอร์ 20 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออรัญญาสปอร์มา 1-1 นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็อเล็กพริชชาร์ดแกรี่โดมิงเกสกองหน้าเป็นโฟโกอีต้านะครับเจอกันนัดแรกเสมอ 0-0 ที่บ้านชีวาสปอร์ก่อนเกมแทร็บซอนสปอร์เป็นต่อครับแม่ดันมาเจอกันในช่วงแทร็บซอนกำลังมั่นใจนะครับแม้ว่าฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้ดูใกล้เคียงครับแต่ว่าเล่นในบ้านต่อเนื่องยังชอบแทร็บซอนสปอร์ครับพี่เจตมองว่าจะเบียดแน่อย่างน้อย 1 ประตูนะครับคู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2:45 ครับไปดูเกาโชสระอิตาลีโคโมจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่โคโม 19 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 9 เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเอซีมิลานมา 1-2 นะครับเชสฟาเบกัสมีทีมที่สมบูรณ์นะครับตัวหลักๆก็กาเบรียลสเตฟเฟซ่าพาทริกคูโตเน่อาร์เซเน่ดีเยามีอันเดียเบลติกตัวเก่าเป็นตัวสอดแทรกในขณะที่อูดิเนเซ่ 26 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านยันเสมออตาลันตามา 0-0 นะครับอาซานกามาราฟอริยองโตแวงอเล็กซิสซานเชสตัวเก่ายิงข้างหน้านะครับนัดแรกอูดิเปิดบ้านชนะมา 1-0 ก่อนเกมเขามองโคโม่เหลื่อมนิดๆนะครับมองถึงความได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่ดูแล้วภาพรวมฤดูกาลนี้อูดิเนเซ่ดูดีนะครับ4 นัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ด้วยครับซื้อ 2 มุมวัดใจอูดิเนเซ่จะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายเวลาตี 35 ไปที่ลีกโปรตุเกสนะครับบาวิสตาทีมบวยจะเปิดบ้านเจอกับคาซาเพียบาวิสตา 12 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 9 เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับอารัวก้ามา 1-3 นะครับเซบาสเตียนเปเรสติดโทษแบนแกนหลักก็อิลยาวูโดติกเลซินโยกองหน้าโรเบิร์ตโบเซนิกหัวหอกสโลวาเกียนะครับเจอกับคาซาเพีย 24 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 5 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟามาริเกามา 1-1 ครับนูโนโมเรราติดโทษแบน3นานุก็เป็นโอลี่โพแมนกิเกบาโดโซเคลตันนะครับกองหน้าบราซิลครับนัดแรกเจอกันเนี่ยบาวิสต้าบุกชนะ 1-0 ก่อนเกมเขามองฝั่งของคาซาเพียบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับแม่แต่ดูแล้วพี่เจตเชื่อใจบาวิสต้าครับเกมนี้หนีตกชั้นแถมนัดแรกก็ยังเคยบุกไปชนะมาแล้วด้วยครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจบาวิสต้าเจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบไปที่แทร็บซอนสปอร์อูดิเนเซ่และบาวิสต้าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย